สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวน้อยคนเก่งจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตโพสต์ล่าสุดของน้องกีตาร์มีอยู่2โพสต์ด้วยกันนะครับอัปเดตแรกเกี่ยวกับตารางคิวงานยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆน้องกีตาร์มีโพสต์ไว้ดังนี้อัปเดตใหม่ตารางคิวงานเดือนธันวาคม 2566 #ลมสาที่ถ้ำผาแด่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีตาร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์ GMM แกรมมี่จากการเปรียบเทียบจากตารางเดิมที่แล้วก็จะมีคิวงานใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งงานนะครับเป็นคิวงานในวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2566 เป็นงานที่วัดหนองบกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น้องกีตาร์เพิ่งอัปเดตมาให้ทราบนะครับส่วนคิวงานเบิกฤกษ์เบิกชัยในเดือนธันวาคมนี้น้องกีตาร์มีโพสต์แจ้งแล้วนะครับมีข้อความว่า 2 ธันวาคมนี้มาเจอกันกับกีตาร์และน้องแอ้มที่งานวัดไพรบึงตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษเวลา 20 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเต็มแบนเต็มโชว์พี่น้องศรีสะเกษมาม่วนน้ำกันเด้อค่ะแฮชแท็กลมสาที่ถ้ำผาแด่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีต้าร์นิภาพรแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ GMM แกรมมี่เป็นงานครบ 7 รอบ 84 ปีพระครูวาปีคณาภิรักษ์และทอดพระป่าสามัคคีงานนี้น้องกีตาร์มาพร้อมกับน้องสาวเสียงดีคนหนึ่งนะครับน้องแอ้มชลธิชา FC แฟนคลับน้องกีตาร์น้องแอ้มไปส่งกำลังใจให้กับศิลปินที่ท่านรักกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ